สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับไฟฉายตัวใหม่ของค่าย Olight นะครับ จะเป็น OCLIP ULTRA เลยนะครับ ตัวนี้เป็นสี Navy Blue นะครับนะเป็นไฟฉาย ที่หนีบได้นะครับนะหนีบได้ติดได้นะครับ ที่น่าสนใจมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีหลอด แอล อี ดี สาม หลอดนะครับให้เราเลือกใช้นะครับ จะมีแสงกว้างนะครับ แสงพุ่ง แสง ยู วี นะครับ แล้วก็การเลือกแสงเนี่ยนะครับจะใช้สวิตช์ด้านข้างตรงนี้นะครับในการปัดนะครับ ปัดปุ๊บเนี่ยก็จะบอกไฟสถานะก่อนนะครับนะว่าตอนนี้สถานะเป็นยังไงบ้างนะครับนะน่าสนใจมากๆนะครับ มีแม่เหล็กตรงนี้นะครับนะสามารถคล้องเชือกได้นะครับ แล้วก็นะครับการชาร์จจะเป็นแบบ ยู เอส บี ซี นะครับตรงนี้นะครับทำช่องปิดนี่สวยงามมากเลยนะครับก็ชาร์จ หนึ่งจุดห้า ชั่วโมงนะครับเต็มนะครับ ตัวนี้นะครับความสว่างสูงสุด ห้าร้อยสามสิบ ลูเมน ระยะแสง หนึ่งร้อยสามสิบ เมตรนะครับ แสง spot เนี่ยแสง flood ครับโทษแสง flood เนี่ยนะครับก็จะ ห้าร้อยสามสิบ ลูเมนนะครับนะส่วนแสง spot นะครับก็จะความสว่างเนี่ยนะครับหนึ่งความสว่าง สี่ร้อยห้าสิบ ลูเมนนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ ลูเมน แล้วก็มีแสง ยู วี นะครับนะที่ให้เราเลือกใช้งานได้ แบตเตอรี่ข้างในนะครับจะเป็น ห้าร้อยแปดสิบ มิลลิแอมนะครับนะเป็นแบบ built-in นะครับไม่สามารถที่จะถอดออกมาได้นะครับ การกันน้ำนะครับก็อยู่ที่ระดับ ไอ พี เอ็กซ์ หก นะครับการกันตกก็อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับนะชาร์จก็ค่อนข้างไวนะครับ หนึ่งจุดห้า ชั่วโมงที่ได้กล่าวไปนะครับ ในส่วนของแสงพุ่งตัวนี้นะครับนะเป็นหลอด เอส เอฟ ที สิบสอง อาร์ นะครับอุณหภูมิแสงประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย เค ถึง เจ็ดพัน เค นะครับและในส่วนของแสงกว้างนะครับจะเป็นหลอด จี ดับเบิลยู นะครับ Pulsar นะครับนะ Pulsar หนึ่งนะครับนะจุด พี ดับเบิลยู นะครับจุด พี เอ็ม นะครับนะ ห้าพันเจ็ดร้อย เค ถึง หกพันห้าร้อย เค นะครับตัวนี้นะครับและ ยู วี ก็จะเป็นหลอด Luminous นะครับนะ เอส เอส ที ศูนย์แปด ยู วี นะครับนะ ก็โอ้โห บรรจุความอเนกประสงค์นะครับมาในตัวเล็กๆขนาดนี้นะครับได้ดีมากๆเลยนะครับนะชิ้นงานสวยงามครับแล้วสีก็สวยมากนะครับนะ ก็โดยรวมประทับใจนะครับ อุปกรณ์ในกล่องนะครับก็จะได้นะครับตัวไฟฉายนะครับ สายชาร์จ ยู เอส บี ซี แล้วก็ตัวคู่มือนะครับนะประมาณนี้นะครับนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลความสว่างแล้วก็นะครับการใช้งานไฟฉายตัวนี้นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับท่านโอเคครับ ในส่วนของคู่มือความสว่างนะครับเขาจะแบ่งเป็น สอง ส่วนก็คือส่วนแรกจะเป็นแสง floodlight นะครับเทอร์โบนี่เปิดได้ ห้าร้อยสามสิบ ลูเมนนะครับอยู่ได้ หนึ่ง นาทีนะครับจากนั้นก็จะ drop ลงมาเหลือราวๆสัก ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับเปิดต่อได้อีก ห้าสิบ นาทีนะครับแล้วก็จะลงไปต่อเหลือความสว่าง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เปิดต่อได้อีก สามสิบ นาทีนะครับ High สามร้อย ลูเมนครับนะก็จะเปิดได้นะครับประมาณ สิบ นาทีครับแล้วจากนั้นก็จะเหลือมาที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับนะแล้วก็เปิดต่อได้อีก แปดสิบ นาทีนะครับก็จะลดลงไปอีกนะครับนะจนถึงราวๆสัก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับนะเปิดได้อีก ยี่สิบ นาที Medium หนึ่งร้อย ลูเมนนะครับก็เปิดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับสามชั่วโมง สามสิบ นาที Low สิบ ลูเมนนะครับเปิดได้อ่ายี่สิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับและ Moonlight นะครับหนึ่งลูเมนเปิดได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับอันนี้คือในแสงฟลัดนะครับไปดูแสงนะครับในส่วนของแสง spot นะครับ สี่ร้อย ห้าสิบ ลูเมนเลยนะครับนะเปิดได้ หนึ่ง นาทีเช่นกัน ก็จะลดระดับความสว่างลงเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเปิดได้ ห้าสิบ นาที แล้วจากนั้นก็จะลดต่อนะครับเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปิดได้ สามสิบ นาทีนะครับ High สองร้อยเจ็ดสิบ ลูเมนนะครับเปิดได้ สิบ นาทีครับนะก็จะลดระดับนะครับลงมาเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเปิดได้ แปดสิบ นาทีนะครับแล้วก็ลดต่ออีกนะครับนะจนถึงนะครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เปิดได้อีก ยี่สิบ นะครับประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ medium เก้าสิบ ลูเมนนะครับก็เปิดได้ตลอดเลยนะครับ สาม ชั่วโมง สามสิบ นะครับ Low เก้า ลูเมนนะครับ ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมง และ Moonlight นะครับ หนึ่ง ลูเมน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับนะ เป็นสเปคไฟฉายที่โอ้น่าสนใจมากนะครับนะแต่ไม่สามารถเปิด spot กับ flood พร้อมกันได้นะครับนะอันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับตัวอื่นๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานกันครับทุกท่านว่าตัวนี้ใช้งานยังไงโอเคครับ ในส่วนของการใช้งานไฟฉายตัวนี้นะครับจะมีแสงสามแบบให้เลือกนะครับก็เลือกโดยจากเนี่ยครับสวิตช์ด้านข้างตัวนี้นะครับโดยการปัดนะครับนะ อ่านะครับเลือกได้นะครับเขาจะบอกไฟสถานะด้วยนะครับนะการชาร์จก็ช่อง ยู เอส บี-C ตัวนี้นะครับนะ การใช้คลิปหนีบก็สามารถที่จะหนีบกับวัตถุได้นะครับนะมีแม่เหล็กตรงนี้นะครับนะ ตอนนี้ผมเลือกอยู่ที่แสงนะครับนะแสงฟลัดนะครับโอเคเราก็กดหนึ่งครั้งเปิดครับได้เลยครับนะมีความจำนะครับกดหนึ่งครั้งปิดนะครับนะถ้าจากสถานะปิดเรากดแช่ก็จะได้ moon mode นะครับนะมันมีความจำ moon mode ด้วยนะครับทุกท่านอ่าจำ moon mode ได้ด้วยนี่คือข้อดีนะครับจากสถานะเปิดแล้วเนี่ยนะครับกดแช่ค้างไว้นะครับ low medium high นะครับ low medium high เขาจะซ่อนเทอร์โบไว้นะครับถ้าจะเข้าเทอร์โบก็จากสถานะปิดหรือเปิด double click ได้เลยครับ แบบนี้ครับก็จะเข้าเทอร์โบได้นะครับนะถ้ากดสองครั้งจากเทอร์โบนะครับ เขาก็จะกลับนะครับสู่โหมดก่อนหน้านั้นนะครับประมาณนั้นนะโอเคนะครับแล้วก็นะครับเราก็ไปแสงอื่นได้เลยนะครับนะตรงนี้นะครับแค่ ขยับตรงนี้นิดนึงนะครับนะตอนนี้ผมอยู่ที่แสง spot นะครับไปดูแสง spot กันครับว่ามันเป็นยังไงนะครับนี่ครับโอ้โหตัวนี้ก็แรงเลยนะครับนะพุ่งดีมากนะครับเห็นไหมครับนะ อ่ากดแช่เหมือนกันครับนะ low medium high นะครับ low medium high นะครับเทอร์โบก็สองครั้ง นะครับอ่านะครับประมาณนั้นนะครับ อ่าถ้ากดหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะปิดเลยนะครับนะถ้าจะกลับก็กดสองครั้งออกนะครับนะในส่วนของแสง spot กับ flood นะครับทุกท่านถ้าเรากดสองครั้งจะเป็นเทอร์โบ นะครับถ้าเรากดสามครั้งนะครับหนึ่ง สอง สามก็จะได้นะครับมันจะมี beacon นะครับกับ strobe นะครับนะต้องกดไวๆสามครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับนะอ่าอันนี้ออกแล้วนะครับนะอ๋ออันนี้ยังไม่ไปต่อนะครับนะ เดี๋ยวผมจะไปต่อนะครับ อ่า เดี๋ยวใหม่ครับเอาจากสถานะปิดเลยนะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับนี่ครับได้แล้วเห็นไหมครับนะ หนึ่ง สอง สามนะครับบางทีนิ้วผมใหญ่กว่าปุ่มนิดนึงมันเลยกดยากนะครับทำนองนั้นนะครับ strobe beacon มีครับนะใช้ในการนะครับส่งสัญญาณอะไรพวกนี้ขอความช่วยเหลือได้นะครับนะนี่คือดีมากๆนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นแสง ยู วี ครับทุกท่านตัวนี้อ่าไปกดดูครับปุ๊บนะแสง ยู วี นะครับเราก็สามารถที่จะใช้นะครับในการตรวจนะครับพวก คราบสกปรกนะครับนะหรือตรวจเอกสารอะไรพวกนี้ได้นะครับจะไม่สามารถที่จะปรับระดับแสงได้นะครับจะมีแสงแค่ระดับเดียวเท่านั้นนะครับนะประมาณนั้นนะครับ ในส่วนของการล็อกไฟฉายนะครับนะเขาจะไม่ได้มีสวิตช์ล็อกนะครับเราจะต้องกดแช่ค้างไว้นะครับประมาณสักสองวินาทีได้นะครับนะเนี่ยครับตอนนี้ล็อกแล้วนะครับเห็นไหมครับเขาจะขึ้นสัญลักษณ์สีแดงตรงนี้ปุ่มสีแดงนะครับถ้าจะปลดล็อกก็กดค้างไว้ครับกดแช่ค้างไว้ประมาณสักสองวินะครับจนไฟติดก็จะ อ่าเป็นการปลดล็อกเรียบร้อยครับนะ โอเคนะครับ นี่ก็คือการใช้งานนะครับเจ้าตัว OCLIP ULTRA นะครับคร่าวๆนะครับฟังก์ชันที่น่าสนใจแล้วก็นะครับเป็นไฮไลท์หลักๆของตัวนี้นะครับนะโอเคนะครับโดยรวมก็เป็นไฟฉายนะครับที่ติดได้หนีบได้อเนกประสงค์มากนะครับสุดยอดกว่า OCLIP รุ่นแรกมากๆนะครับนะผมชอบเลยตัวนี้นะครับใหญ่ขึ้นนะครับแต่ว่าความอเนกประสงค์ของเขาเนี่ยสุดยอดนะครับนะมันไม่มีแสงแดงนะครับในรุ่นนี้นะครับนะโดยรวมน่าใช้งานมากๆครับตัวนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูแสงกันนะครับทุกท่านว่าเจ้าตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับโอเคครับ สวัสดีครับทุกท่านตอนนี้ผมก็อยู่กับนะครับ OCLIP ULTRA นะครับนะเป็นไฟฉายนะครับ รุ่นนะครับล่าสุดเลยของ Olight นะครับนะน่าสนใจมากนะครับตัวนี้นะครับก็คือมีแสงพุ่งแสงกว้างผมอยู่ที่สนามบาสนะครับจะโชว์เฉพาะแสงพุ่งแสงกว้างนะครับนะตอนนี้ก็คือนะครับเป็นแสงพุ่งนะครับระดับ low นะครับนะก็ตัวนี้นะครับถ้าจะติงก็คือโทนติดเขียวนิดนึงนะครับนะเป็นหลอด เอส เอฟ ที สิบสองนะครับนะ สิบสอง อาร์ นะครับก็พอเดินได้นะครับนะ spot เข้มหน่อยแล้วก็ spill แสงกว้างนะครับนะไปดูที่ medium กันครับเนี่ยครับ medium โอ้ทุกท่านเห็นไหมครับตัวเล็กแค่นี้ผมอยู่ที่ปลายสนามบาสอีกด้านหนึ่งนะครับส่องเห็นสนามบาสได้เลยนะครับนะเห็นไหมครับเดี๋ยวไปดูที่ตัวบ้านกันครับทุกท่าน นี่ที่ตัวบ้านเห็นไหมครับส่องเห็นบ้านนะครับนะระยะ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรนะครับนี่สบายเลยครับนะ เจ๋งมากครับนะนี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูสักนะครับโหมด high นะครับทุกท่าน อ่าโหมด high ปึ๊บ นี่ครับ high โอ้โหนะครับ high นี่ไม่ธรรมดานะครับนะเปิดพื้นที่สนามบาสได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับวันนี้จะดูมืดๆไปนิดนึงเพราะว่าทุกอย่างมันเปียกนะครับนะ เมื่อวานฝนตกนะครับนะนี่ครับ high นะครับ แล้วก็เนี่ยครับที่บ้านเนาะอ่า high mode นะครับนะ เทอร์โบก็จะ drop มาที่ประมาณ high นี่แหละครับนะ อ่านะครับ high นี่ก็ลากได้นานพอสมควรเลยนะครับนะตัวเล็กๆแบบเนี้ย อ่ะเดี๋ยวต่อไปจะไปเทอร์โบนะครับทุกท่านขอ double click ก่อนนะครับ อ่าขึ้นมาแล้วครับนิดนึงครับมันจะสว่างจากเดิมขึ้นมานิดน้อยนิดนึงนะครับนะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูที่ตัวบ้านครับเอ้ยที่ตัวสนามบาสนะครับนะอ่าประมาณนี้ครับนะมันจะขึ้นมาประมาณนี้ นะครับ โอ้ก็สว่างอยู่นะครับนะตัวเล็กๆขนาดเนี้ยนะครับนะถือว่าดีเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปแสงฟลัดนะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อนนะครับนะมันจับยากนิดนึงนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นแสงฟลัดนะครับแบบแรงสุดเลยนะครับนะเทอร์โบนะครับนะเทอร์โบ นะครับเมื่อกี้เราเข้าเทอร์โบแสงพุ่งไว้คราวนี้ก็เป็นแสงฟลัดแบบเทอร์โบนะครับนะ ก็เดี๋ยวขอกลับไปก่อนนะครับนะ double click กลับนะครับ อ๋อเมื่อกี้เป็นแสงฟลัดแบบ high ครับทุกท่านคราวนี้เป็นเทอร์โบครับอ่าเดี๋ยวเข้าได้แล้วนะครับนะ อ่า ก็นะครับ จริงๆแล้วก็อยู่ได้เท่ากันนะครับประมาณนาทีหนึ่งนะครับแต่ว่าดูแสงฟลัดตัวนี้เขาครับนะจริงๆแล้ว high เนี่ยก็ใช้ได้แล้วนะครับเนี่ยนี่คือเทอร์โบนะครับเก็บพื้นที่สนามบาสได้แบบโอ้โหเต็มเลยนะครับนะเห็นดีมากนะครับ ขอย้อนกลับไป low นะครับเนี่ย low ต่ำมากนะครับมอง เดินยากครับ low เดินยากนะ นี่ครับ medium อ่า medium ประมาณนี้ครับนะแล้วก็ high ครับขนาดนี้นะครับนะโอเคนะครับ นี่มันกดยากนิดนึงครับเพราะว่าผมถือมือเดียวแล้วก็นะครับ ปุ่มมันเล็กนะครับใช้นิ้วโป้งกดเวลาถือลักษณะตำแหน่งนี้นะครับนะ อ่าเดี๋ยวเร่งขึ้นเทอร์โบเนาะนะครับ หนึ่งสองอ่าโอเคได้แล้วครับอ่าโอเคนะครับ โอ้เห็นตัวเล็กๆขนาดนี้เนี่ยมันเปิดพื้นที่สนามบาสนะครับพอมองเห็นเลยนะครับนะ สุดยอดนะครับ อ่าเดี๋ยวตัวตัวบ้านนะครับทุกท่านนี่ครับ ผมก็ยังเห็นที่ตัวบ้านอยู่นะนะครับนะ โอเคนะครับโดยรวมเป็นไฟฉายที่ดีครับนะ เล็กนะครับมีประโยชน์แล้วก็แสงมีหลายรูปแบบนะครับนะแสงพุ่งแสงกว้างเลือกได้นะครับนะ น่าประทับใจมากครับน่าประทับใจจริงๆตัวนี้นะครับ น่าเล่นช่องชาร์จ ยู เอส บี ซี ด้วยนะครับนะ สุดยอดเลยครับตัวนี้ นะ ถ้าจะปรับปรุงอะไรก็ ตัวแสงพุ่งนะครับโทนแสงมันออกติดเขียวไปหน่อยเจ้าตัวนี้ก็ เจ้าแสงกว้างเนี่ยนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่ตัวเล็กเนี่ยถ้าปรับปรุงโทนสีนะครับให้มันไม่ติดเขียวหน่อยจะดีมากนะครับนะ โดยรวมเป็นไฟฉายที่ดีครับนะดีมากๆแนะนำเลยนะครับแนะนำเลยโอเคนะครับ ก็วันนี้คงมีเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับแล้วก็หากจะสั่งซื้อสินค้าก็ผ่านทางลิงก์ที่ผมได้แนบไว้เลยนะครับนะจะเป็นการสนับสนุนช่องทางอ้อมด้วยนะครับนะ โอเคนะครับทุกท่านวันนี้ก็คงมีเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ